นี่น่าจะเป็นเกมที่ผมใช้เวลาเตรียมใจเข้าเกมนานที่สุดแล้ว คือเอาตรงเลยนะ แค่การจะกดเข้าเกมเนี่ย ผมต้องใช้เวลาเตรียมใจประมาณแบบ ห้าถึงสิบ นาทีเลย แล้วพอกดเข้าเกมไปแล้ว บอกตามตรงว่าทรมาน ถึงสุดท้ายผมจะสามารถเล่นเกมนี้จนจบได้ แต่ยังไงมันก็ยังทรมานอยู่ดี แต่เพราะอะไรทำไมผมถึงรู้สึกทรมานเวลาเล่นเกมนี้ เดี๋ยวมารอฟังผมบ่นกันในอยากพูดถึง Dark Souls สาม ครับผม ซึ่งบอกตรงๆว่าผมอ่ะไม่ใช่แฟนเกมซีรีส์ Souls นี่เป็น Dark Souls ภาคแรกที่ผมเคยเล่น คือเป็นซีรีส์ Souls เกมแรกเลยดีกว่าที่ผมเคยเล่นน่ะ เพราะงั้นถ้าเกิดผมพูดอะไรที่ทำให้แบบแฟนเกม Dark Souls ไม่พอใจก็ขออภัยเอาไว้ตรงนี้ด้วยก็แล้วกัน เนื้อเรื่องของ Dark Souls สาม คืออะไรวะ คือบอกตามตรงเลยว่าผมไม่รู้เนื้อเรื่องของมันเลยจริงๆ คือรู้แค่ว่า Lord of Cinder คือคนที่คอยทำหน้าที่บางอย่าง จะให้เรียกว่าคนมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ เออ ช่างมันเถอะ ก็คือเขาคนเนี้ย เออ จริงๆมีหลายคน แต่ก็ไม่ใช่คน เออ ช่างมันเถอะ ก็คือ พวกเขาเหล่านี้ทำหน้าที่บางอย่าง แต่ว่าในเหตุการณ์นี้ก็คือ Lord of Cinder ไม่อยู่ และเราก็ต้องไปตาม Lord of Cinder กลับมา แค่นั้นแหละครับ คือเนื้อเรื่องอ่ะผมรู้แค่นี้จริงๆ คือจะบอกว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่หรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์ Souls เนี่ยก็จะเน้นไปที่การสำรวจการแบบหาด้วยตัวเองมากกว่า คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกสำรวจไม่ทำความเข้าใจหรือไม่อ่านข้อความอะไรเลย คุณก็จะไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลย ยันจบเกม เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากจะซื้อ Dark Souls เพื่อเอาเนื้อเรื่องโดยเฉพาะเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นิดนึง ถ้าเกิดคุณเป็นคนประเภทที่แบบชอบฟังชอบดู cutscene ชอบพูดคุย แล้วก็รู้เนื้อเรื่อง อาจจะต้องคิดใหม่ เพราะว่าเกมนี้จะเน้นไปที่การสำรวจ คิดดีๆก่อนจะซื้อเกมแล้วกันว่าคุณเป็นคนประเภทอะไร เป็นคนประเภทชอบแบบเดินสำรวจหรือเปล่า หรือเป็นคนประเภทที่แบบชอบเดินไปทางตรงอย่างเดียว ผมไม่รู้ว่าผมจำเป็นต้องอธิบายหรือเปล่าว่าเกม Dark Souls เนี่ยมันเป็นเกมแนวอะไร เพราะว่าใครหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของมันมาแล้วว่าไอ้เกมเนี้ยมันเป็นเกมแนวอะไร มีสรรพคุณยังไง แต่สำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยรู้มาก่อน Dark Souls ก็คือเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เน้นความยากเข้าว่ายากแบบยากวัวตายควายล้ม ไม่รู้มันจะยากไปไหน คือถึงมันจะเป็น Action อาร์ พี จี แต่ความยากของมันเรียกว่ามันไม่เหมือน Action อาร์ พี จี เกมอื่น คือมันไม่ได้เหมือน The Witcher หรือว่าเหมือนเกมซีรีส์ The Elder Scrolls นะ คือมันยากแบบยากแบบ อธิบายไม่ถูกอะคือเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ศัตรูในเกมนี้เลยนะ คือศัตรูในเกมเนี้ยทำออกมาแต่ละตัวเนี่ย คือถ้าเกิดถามผมนะ ทำออกมาได้สุดตีนมากๆ คือไม่ใช่ว่ามันแย่หรืออะไรนะ แต่มันทำออกมาได้ดีเกินไปอะคือศัตรูในเกมนี้แม่งฉลาด คือถ้าเกิดคุณแบบคิดว่าเราแค่วิ่งวิ่งไปฟันฟันฟัน เดี๋ยวมันก็ตาย ไม่มีทาง ถ้าเกิดคุณแค่วิ่งไปฟันฟันอย่างเดียวเนี่ย คุณจะโดนมันสวนกลับมาประมาณแบบสามสี่ทีร่วงเลย คือมันโหดแบบโหดจัดเลยจริงๆ คือแค่ลูกกระจอกตัวเดียวที่แบบดูทำอะไรไม่ได้อะแต่มันสามารถทำให้เราตายได้ภายในช็อตเดียวอะคิดเอาแล้วกัน ก็คือเนี่ยไอตัวนำความยากเลย ก็คือไอ้ลูกน้องระหว่างทางเนี่ย แล้วมันมากันเยอะด้วยนะ คือในบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยศัตรูมีแค่สองตัว เราล่อมาสู้ทีละตัวก็ได้อะไรประมาณนั้น แต่ตัวด้านหลังมันคอยยิง อีกตัวหนึ่งคอยตีระยะใกล้ อันเนี้ยเป็นหนึ่งสิ่งความยากที่แบบทำให้แบบคนเล่นแบบผมคือปวดหัว หัวร้อน เรื่องบอสนี่ไม่ต้องพูดถึง คือสรรพคุณของมันเนี่ย พวก monster พวกบอสอะไรพวกนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยพบเจอมาแล้ว ก็คือบอสแต่ละตัวเนี่ยไม่กะให้เรารอดเลย คือ เริ่มตั้งแต่บอสตัวแรกในเกมนี้ คือแค่บอสตัวแรกอ่ะมันทำผมตายไปสิบกว่ารอบอ่ะ คือบอกตามตรงว่าไม่รู้ว่าผู้สร้างเขาคิดอะไรอยู่ถึงเอาบอสแบบโหดๆขนาดนี้ไหมเจอตั้งแต่ตัวแรก คือขึ้นชื่อว่าบอสก็จริง แต่เกม action อาร์ พี จี เกมอื่นมันก็ไม่ได้ทำขนาดนี้ป่ะ แต่ถ้าเกิดถามว่ามันแฟร์หรือเปล่าคำตอบเลยคือไม่ ไม่แฟร์ไม่แฟร์เลยสักนิด บอสในเกมนี้คือความโหดของมันนี่คือระดับเกือบจะเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว และตัวของเราที่เริ่มเกมมามีขวดยาแค่สามขวด แล้วก็ยังไม่เข้าใจระบบเกมเท่าไหร่ ต้องมาเจอกับบอสที่มีความแรง มีความเร็ว มีความโหด คือแบบ โคตรไม่แฟร์ คืออย่าว่าแต่บอสที่ไม่แฟร์กลับมาที่ลูกกระจอก ลูกกระจอกในเกมนี้ มันก็ไม่แฟร์เหมือนกัน คือตอนแรกๆที่คุณเริ่มเล่นมาเนี่ย เล่นไปประมาณแบบสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจจะมองว่าเอ้ยศัตรูมันก็แฟร์เนาะ เออ ตีไม่กี่ทีก็ตาย ถึงมันจะตีเราแรงเราก็แค่แบบบล็อก เราแค่หลบ แล้วเดี๋ยวเราก็ข้ามมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นไปประมาณแบบเกือบ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ คือจะรู้สึกว่าเชี่ยมันเริ่มไม่ใช่ละศัตรูเข้ามาพร้อมกันตีเร็วชิบหายบล็อกก็บล็อกไม่ได้หลบก็หลบยากพอคุณเล่นไปอีกคุณก็จะคิดว่าไอ้เชี่ยมึงจะลุมอะไรนักหนาวะเฮ้ยมึงให้กูได้เดินบ้างให้กูได้เล่นหน่อยดิอะไรประมาณนั้นคือแบบมันไม่มีความแฟร์เลยจริงๆเกมนี้แต่ถ้าเกิดถามว่าคุณสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าคำตอบคือผ่านได้ คือถึงแม้ว่าพวกบอสพวกศัตรูในเกมเนี้ยมันจะคือเหี้ยมากคือมันแบบกะให้เราแบบตายแบบติดดินน่ะจมกับพื้นคือขยี้เรามากๆแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีฝีมือพอคุณก็สามารถผ่านไปได้และนี่แหละคือหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราอยากจะเล่นเกมนี้ก็คืออยากที่จะชนะคือเรารู้ว่าบอสเกมนี้แม่งโหดศัตรูเกมนี้แม่งก็โหดฉากในเกมนี้แม่งก็โหดเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากจะเอาชนะแน่นอนว่าคุณจะต้องมีกำลังใจในการเล่นเกมนี้ต่อไปแล้วสุดท้ายพอคุณชนะบอสหรือว่าลูกกระจอกที่มันโหดได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบเหมือนถูกปลดปล่อยอ่ะคือผมไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะแต่ทุกครั้งที่แบบสามารถเอาชนะบอสที่สู้เป็นชั่วโมงได้เนี่ยผมจะรู้สึกแบบเหมือนได้ขึ้นสวรรค์น่ะเออนั่นแหละนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราอยากจะเล่นเกมนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากก็คือความพยายามและการอยากเอาชนะ แต่มันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกครับพวกฉากดีไซน์อะไรพวกนี้ก็ทำออกมาดีไม่แพ้กันถึงแม้ว่าบางที่มันจะมีกับดักที่ทำให้เราตายบ้างก็เหอะหรือบางที่มันก็ดันน่าขยะแขยงซะจนเราไม่อยากไปแต่ว่าโดยรวมๆแล้วพวกฉากอะไรพวกนี้มันก็ถือว่าดีคือฉากบางฉากเนี่ยมันอาจจะดูโล่งๆไม่มีอะไรแต่จริงๆถ้าเกิดว่าคุณสำรวจดีๆคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นคือบางครั้งอาจจะเป็นแค่แบบทางแยกนิดนึงอาจจะมีของนิดหน่อยแต่บางทีถ้าเกิดคุณสำรวจดีๆมันก็มีทางลับที่นำพาคุณไปสู่อีกฉากหนึ่งเลยก็ได้หรือว่าอาจจะนำพาเราไปเจอไอเทมใหม่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวของฉากต่างๆคือบางครั้งเราอาจจะเดินไปแบบสำรวจนู่นนี่นั่นคือไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเผอิญว่าทางที่เราเดินไปเนี่ยมันเป็นการเปิด shortcut อะไรพวกเนี้ยคือมันเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวคือถ้านึกภาพไม่ออกก็ให้ถึง Resident Evil อ่ะภาคแรกๆอ่ะที่แบบห้องนี้เชื่อมกับห้องนี้บรรจบมาที่ห้องนี้อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่เอาตรงเลยนะตอนที่ผมเล่นเกมเนี้ยผมแทบไม่ได้สนใจพวกฉากในเกมนี้เลยคือในหัวของผมอ่ะคิดอย่างเดียวเลยก็คืออยากจะเล่นให้จบเพราะว่า ผมไม่ได้มีความคิดที่จะเล่นเกมนี้ตั้งแต่แรกแต่เพื่อนของผมมันเอารหัสของเพื่อนอีกคนนึงที่มีอ่ะมาให้ผมเล่นคือตอนนั้นอ่ะผมแค่พูดลอยๆว่าอยากจะลองเล่น Dark Souls สามจังเพื่อนผมที่ได้ยินก็ไปขอรหัสจากเพื่อนอีกคนนึงมาให้ผมเลยผมก็แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยผมก็เลยได้เล่นผมก็เออเล่นสักหน่อยก็ได้นะเล่นไปเล่นมากะจะเลิกเล่นแล้วสุดท้ายเหมือนโดนแบบเหมือนโดนบิ้วอ่ะโดนบิ้วให้เล่นต่อก็เลยเล่นต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้แล้วถามว่าเล่นจบหรือยังคือถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปก็แสดงว่าน่าจะเล่นจบแล้วแหละครับ คือผมคิดแค่ว่าอยากจะเล่นให้จบอย่างเดียว ไม่ได้สนใจพวกฉากอะไรพวกนี้เลย แต่พอผมได้ย้อนกลับมาสังเกตดีๆ หรือย้อนกลับมาดูเนี่ย ย้อนกลับมาสำรวจอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ผมรู้ว่าฉากในเกมเนี้ยทำออกมาดีมาก คือดีไซน์ฉาก ดีไซน์ที่ซ่อนของอะไรพวกเนี้ย มันทำออกมาดีมากเลย แต่คือผมไม่ได้สังเกตเยอะอะไรขนาดนั้นไง นั่นแหละ มันก็จะนำพาไปสู่การสำรวจพวกของลับอะไรพวกนี้สำคัญไม่แพ้กัน ด้วยความที่ว่าฉากในเกมนี้ดีไซน์ของมันมีทางแยกมีทางลับซับซ้อนอะไรพวกนี้ใช่ไหม การสำรวจเพื่อเอาของลับพวกนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คุณอาจจะคิดว่าไอเทมโง่ๆหนึ่งถึงสองชิ้นไม่ต้องเอาก็ได้ แต่จริงๆแล้วไอเทมโง่ๆที่คุณคิดบางครั้งมันอาจจะดีก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นน้ำยา น้ำยาเริ่มต้นเรามีแค่สามขวด แต่ถ้าเกิดว่าคุณสำรวจคุณก็จะได้น้ำยามากขึ้น ซึ่งไอ้พวกทางแยกอะไรพวกเนี้ย คือมันจะเป็นทางที่มีน้ำยาซ่อนอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่สำรวจ คุณเอาแต่เล่นไปอย่างเดียว กะให้จบๆไป ถามว่าผ่านไหม แน่นอน ถ้าคุณมีฝีมือ ถ้าคุณเก่ง ผ่านได้ แต่ว่าถ้าเราสำรวจ เราก็จะได้ของที่ทำให้เราเก่งขึ้นมาเช่นกัน และสิ่งที่ผมลืมพูดไป และก็ควรจะพูดเป็นสิ่งแรกเลยก็คือ การสร้างตัวละคร ผมพูดถึง monster พูดถึงบอสไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวละครหลักเราเลย คือมันก็เป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่เราสร้างตัวละครได้นั่นแหละ ซึ่งถามว่ามันมีอะไรให้พูด ก็คือคลาสแต่ละคลาสในเกมนี้จะมีข้อดีข้อเสียเป็นของตัวเอง บางคลาสอาจจะทำให้คุณอึดแต่ว่าแบบขยับตัวช้า บางคลาสอาจจะทำให้คุณตีไวแต่ว่าบางอะไรประมาณนั้น มันก็แล้วแต่คนว่าอยากจะเล่นคลาสไหน โอเค เรื่องนี้มีแค่นี้ ไปต่อ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะไม่พูดก็คงจะไม่ได้ ก็คือการควบคุมด้วยคีย์บอร์ด คือคีย์บอร์ดอ่ะมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับ คลิกซ้ายโจมตี คลิกขวาป้องกันอะไรพวกนี้ใช่ไหม ดับเบิลยู เอ ส ดี เดินอะไรพวกเนี้ยยังปกติดี แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจและก็ไม่รู้ว่าทำมาทำไม ก็คือทำไมถึงให้ปุ่มวิ่งกับปุ่มกลิ้งตัวเนี่ยเป็นปุ่มเดียวกัน คือโคตรไม่เข้าใจเลยอะคือเข้าใจได้ ถ้าเกิดเราใช้จอยเนี่ย ไอ้ปุ่มกลิ้งกับปุ่มวิ่งอะถ้าเป็นจอยก็คือกดกดตัวเดียวกัน อ่า เข้าใจได้ แต่คนเล่นคีย์บอร์ดอะเข้าใจว่ามันมันไม่ได้ป่าวะ มึงจะให้ปุ่มวิ่งกับปุ่มกลิ้งเป็นปุ่มเดียวกันได้ยังไงอะคือมันไม่ มันไม่ใช่ดิ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ป่ะ คือแบบโคตรน่าหัวร้อนเลย คือไม่ได้มีแค่ผมที่เป็นนะ เพื่อนของผมที่ซื้อ Dark Souls มาเล่นน่ะ มันก็เป็นเหมือนกันที่แบบชอบเผลอกด shift วิ่ง แล้วพอกด shift ไป มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือมันน่าหัวร้อนอ่ะ เออ จบไหม แค่นั้นแหละครับ แต่เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินอะไรเนาะ อย่างต่อไปที่ใครหลายคนน่าจะได้ฟังได้ยินมาเยอะพอสมควร นั่นก็คือ soul ของเรา soul หรือก็คือแต้มเงินในเกมนี้ที่เอาไว้ซื้อของแล้วก็เอาไว้ up level ให้กับตัวละครเราเนี่ย ใช่เกมนี้เราต้องจ่ายเงินเพื่อ up level นะครับ ใครหลายคนที่เคยเห็นหรือว่าฟังรีวิวมาอาจจะแบบมองว่าจุดที่ยากของเกมอ่ะมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ ก็คือทุกครั้งที่เราตาย soul ของเราจะหาย และถ้าเกิดว่าเราไปเก็บคืนไม่ทันพลาดตายก่อน โดยที่ไม่ได้เก็บคืน soul นั้นจะหายไปเลยถาวร คือพอฟังแบบเนี้ยอาจจะมองว่าไอ้เชี่ยเกมแม่งโคตรยากเลยดีกว่า แต่เอาตรงคือตอนแรกๆอ่ะผมก็คิดอย่างนั้น แต่พอผมเล่นไปเนี่ย ผมรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้โหดขนาดนั้นครับผม คือ soul ในเกมเนี้ยต้นเกมคุณอาจจะคิดว่าเชี่ยแม่งหาโคตรยากเลย ตีศัตรูได้ทีละสิบยี่สิบแต่ต้องใช้หลักพันกว่าจะ up level ให้ตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปเรื่อยจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ คือถ้าเกิดคุณเล่นไปประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยศัตรูที่คุณจะต้องเจออ่ะคุณตีมันตัวหนึ่งอ่ะคุณได้ soul มาแบบ สองพันห้าร้อย หรือว่าแบบ สี่พัน แล้วอ่ะเข้าใจปะก็คือคุณตีไม่กี่ตัวคุณได้หมื่นหนึ่งแล้วคุณตีประมาณแบบ เจ็ดแปด ตัวคุณก็ได้ สองหมื่น แล้วคือมันไม่ได้หายากขนาดนั้นแล้ว soul ที่เราต้องใช้ในการ up level หนึ่งเลเวลเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้เยอะด้วยอ่ะอย่างมากสุดอะที่ผมเป็นอยู่นะก็คือเลเวลเก้าสิบกว่าๆใช้แค่ ห้าหมื่น กว่า soul ซึ่ง ห้าหมื่น กว่า soul เนี่ยต้นเกมหายากใช่แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปถึงกลางเกมเนี่ยมันหาไม่ยากเลยคุณฟาร์มแค่ประมาณไม่ถึงห้าทีอ่ะคุณก็ได้ ห้าหมื่น soul แล้วคือมันไม่ใช่เรื่องที่ยากครับผมเว้นแต่ว่าคุณจะเล่นจนแบบเลเวลแบบหลักแบบสองร้อย สามร้อยอะไรมาเนี้ยอันเนี้ยยากซึ่งบอกตรงๆว่าผมเล่นไม่ถึงหรอกคือเลเวลเกมเนี้ยแค่เก้าสิบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยแค่นี้ก็น่าจะเกินพอแล้วแหละมั้ง คือหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบในเกมนี้นอกจากความยากของ monster แล้วก็บอสก็คือการ jump scare คือเกมนี้แม่ง jump scare เยอะเหมือนกันนะแน่นอนมันเป็น action อาร์ พี จี ธีม dark dark ใช่ไหมเพราะงั้นเหตุการณ์ jump scare อะไรพวกเนี้ยมันเจอเยอะอยู่แล้วแต่ว่า jump scare ที่เกมเนี้ยมันสร้างขึ้นมาคือมันไม่ได้โผล่แบบตุ้มตุ้งแช่อะไรมานั้นแต่มันโผล่แบบ อยู่ดีๆก็โผล่อะเข้าใจไหมคือถ้าเกิดว่าคุณสังเกตอะคุณจะเจอ monster ดักตีเราอยู่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้สังเกตคุณก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยมี monster ดักตีเราอยู่นะแล้วมันก็จะดักตีเรานั่นแหละซึ่งอันเนี้ยคืออีกหนึ่งจุดที่ผมบอกตามตรงว่าหัวร้อนกับมันพอสมควร แต่ก็ใช่ว่าการตุ้งแช่มันจะไม่มีนะแม่งบางครั้งเก็บของอยู่แม่งตุ้งแช่ตุ้มเสียงกรี๊ดดังๆมามันก็มีเหมือนกันนะครับ ห้องอะไรไม่รู้ขออยู่ก่อนแล้วกันนะ เอ้ย แล้วมึงสัตว์เอ้ย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการ jump scare ที่เราเจอมันจะมาแบบดักซุ่มเรานั่นแหละครับซึ่งไอ้จุดเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอ่ะเปลี่ยนบุคลิกตัวเองไงนะคือตอนที่ผมเล่นเกมนี้แรกๆอ่ะผมก็เดินเดินสำรวจแบบสังเกตอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่พอผมเจอการดักซุ่มการดักตีการ jump scare ปุ๊บผมกลายเป็นคนขี้ระแวงอ่ะคือเห็นแค่ทางตรงอ่ะผมไม่กล้าวิ่งเลยผมค่อยๆเดินไปหรือแบบมีทางแยกเงี้ยก็ต้องแบบหยุดหยุดมองนิดนึงว่าแบบเอ้ยตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้ผมกลายเป็นคนที่ระแวงแบบระแวงหนักมากคือเห็นตัวดักปุ๊บกูต้องหาอะไรปาใส่ก่อนเลยคือไม่ยอมให้มันเปิดกูก่อนอ่ะคือกูต้องเปิดมันก่อนให้ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเกลียดไม่แพ้กัน นอกจากความยากของ monster แล้วใช่ไหมมันจะมี monster ที่รูปร่างน่าขยะแขยงหลายๆตัวเลยคือ Monster มันเก่งแล้ว มันโหดแล้ว ใช่ แต่ว่าความขยะแขยง ความน่าเกลียดของมัน คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมไม่กล้าเล่นเกมนี้ต่อ คือบางตัวแบบมีหลายๆขา มีหนวดเยอะอะไรมาเนี่ย คือมันน่าขยะแขยงจริงๆ ดีไซน์ monster อะ บอกตรงๆว่าทำผมกลัว ทำผมแบบไม่กล้าเล่นต่อ อยากจะออกเกมอะ แต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับ เล่นต่อได้จนจบอะเนาะ จบปะวะ ไม่แน่ใจ อย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดคลิปนี้ลงก็น่าจะแปลว่าจบแล้วแหละ ใช่ แล้วหนึ่งสิ่งที่ผมลืมพูดไป ทำไมรู้สึกว่าผมลืมพูดไปหลายอย่าง เออ ช่างแม่ง ก็คือผมพูดสลับไปสลับมาเลยเนาะ ก็คือด้วยความที่ว่าเราอะสามารถไปได้หลายที่ บางครั้ง area ลับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่คาดคิดเหมือนกัน area ลับในที่นี้ก็คือสถานที่ที่คือเราจะไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้ ซึ่งไอ้ area พวกเนี้ยมันก็จะมีบอสลับอยู่ ซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่ได้ไป คือในเกมเนี้ยมันจะมีบอสลับอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าตัวที่ผมนับได้นะประมาณห้าตัว ซึ่งตอนที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกอ่ะ ผมคิดอย่างเดียวเลยว่าผมจะไม่สู้บอสลับอะไรทั้งนั้น จะสู้เฉพาะบอสหลักที่เราจำเป็นต้องสู้ เพื่อที่จะไปถึงบอสตัวท้าย แต่ตอนเล่นจริงๆ ผมไม่รู้ ผมสู้บอสลับที่เราไม่จำเป็นต้องสู้อ่ะไปสามตัว แล้วก็มารู้ทีหลังว่าไอ้บอสพวกเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องสู้เลย เราผ่านๆมันแล้วไปลุยบอสหลักเลยก็ได้ คือแทนที่ผมจะเอาเวลาไปสู้บอสหลักเพื่อจบเกมอย่างเงี้ย แต่ตัวเองกลับมาเสียเวลาสู้บอสที่ไม่จำเป็นต้องสู้ หัวร้อนฟรีต่างหาก แต่พอสู้เสร็จผมก็รู้สึกเรียกว่าแอบประทับใจนิดนึงว่า เอ้ย เราบางทีเราก็สู้ได้นี่หว่า แต่พอผมได้ไป area ลับ area หนึ่งเข้า คือ area ลับตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ แต่ผมไป คือเอาตรงนะ วิธีการไปอ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่สำรวจ คุณไม่อ่านข้อความ หรือคุณไม่เปิด YouTube ดูเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่า area เนี้ยมันไปยังไง แต่ผมก็ไปเปิด YouTube ดูมา แล้วก็เห็นว่า area ตรงเนี้ยมันไปได้ ผมก็คิดว่า เอ้ย มันน่าจะเป็น area หลักแน่นอนที่เราต้องไปเพื่อที่จะแบบไปสู้บอสหลักหรือเปล่า แต่พอได้ไปได้สู้บอสตัวแรกใน area นั้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็รู้ทีหลังว่า เอ้า ไอ้เชี่ยไม่ต้องมานี่หว่า แล้วกูมาทำไมวะ นั่นแหละ ก็คือ area พวกเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเกมมา ก็คงต้องไปเพื่อความคุ้มค่า แต่ผมยืมเกมเพื่อนมาอีกทีนึง ก็เลยไม่ไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปจริงๆแล้วอ่ะ คือบอสทุกตัวสิ่งที่มันจะ drop ให้ก็คือ soul ของบอส ซึ่ง soul ของบอสเนี่ยเราสามารถเอา soul นั้นอ่ะไปแลกเป็น item ของบอสได้ พวกอาวุธที่บอสใช้หรือว่าชุดที่บอสใส่อะไรประมาณเนี้ยเราสามารถไปแลกมาได้ หรือถ้าเกิดไม่แลกคุณก็เอา soul พวกนั้นอ่ะไปขายเพื่อเอาเงินไป up level ให้ตัวเอง อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าบอสในสถานที่ลับเนี่ยมันไม่น่าไป คุณก็ไม่ต้องไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ item ของบอส คุณก็ควรที่จะไปสู้กับมัน เพราะว่า item ที่ได้แต่ละอย่างก็มีความโกงพอสมควร แต่มันก็มีแค่นั้นจริงๆอ่ะสำหรับผมนะ คือผมอ่ะเป็นคนที่แทบไม่ได้ใช้ไอเทมของบอสเลย คือเสื้อผ้าของบอสที่เราได้มาเนี่ย แน่นอนว่าสรรพคุณบางชุดมันก็ดี สรรพคุณบางชุดมันก็ห่วย ซึ่งเอาตรงเลยว่าผมอ่ะแทบไม่ได้สนใจบอสในเกมนี้เลย เพราะว่าในเกมนี้จริงๆแล้วเราสามารถใช้อาวุธตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยสู้บอสตัวท้ายยังได้เลย คือถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดอาวุธนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ อาวุธชิ้นนั้นอ่ะอาจจะเป็นอาวุธที่เราใช้อ่ะต้นเกมไปยันจบเกมเลยก็ได้ มาเลยทำให้ผมคิดว่าไอ้การสู้บอสลับเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นอ่ะ คือผมแทบไม่มีแรงจูงใจในการสู้กับบอสลับในเกมนี้เลย เรื่องเพลงประกอบในเกมนี้ คือด้วยความที่ว่า Dark Souls เนี่ยหลายๆอย่างมันดีอยู่แล้วใช่ไหม แน่นอนว่าเพลงประกอบก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ดีไม่แพ้กัน แต่ถึงแน่นอนว่าเพลงประกอบมันจะดียังไง แต่ว่าตอนเราเล่นจริงๆ ก็แทบไม่มีเวลาโฟกัสกับเพลงประกอบเลยแหละ คือเราสู้กับผู้ลูกน้องระหว่างทางเนี่ย ผมไม่รู้มันมีเพลงประกอบหรือเปล่า แต่ว่าเวลาสู้กับบอสเนี่ย ผมจะได้ยินธีมเพลงประกอบดัง คือชัดเจนอะชัดเจนว่าเออตรงเนี้ยมีเพลงประกอบนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องการฟังขนาดนั้นอะเพราะว่าตอนที่เราเล่นจริงๆอะเราต้องโฟกัสกับการสู้บอสไง คือถึงแม้ว่าห้องบอสเนี่ยเพลงประกอบจะทำออกมาดี แต่ว่าคนเล่นส่วนใหญ่ก็ต้องโฟกัสกับการสู้บอสอยู่ดี จนแทบไม่ได้มีเวลาฟังเลยว่า เอ๊ะเพลงประกอบตัวเนี้ยแม่งเพราะนะ คือจะมีเวลาฟังอีกทีก็คือตอนที่เล่นจบแล้วอะแล้วไปหาเปิดฟังใน YouTube เอาอะนั่นแหละ เรื่องของการ co-op เรื่องนี้ผมไม่รู้เลยเลยว่าการ co-op มันเป็นยังไง หรือการเจอ multiplayer มันเป็นยังไง คือเอาตรงเลยนะ ด้วยความที่ว่าเกมเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ใช่ไหมล่ะ แล้วผมเพิ่งได้เล่นตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้เจอคน co-op เท่าไหร่ คือผมเคย co-op อยู่แค่ครั้งเดียวจริงๆ แล้วก็ไม่เคยอีกเลย อย่างมากสุดก็คือ summon bot มาช่วยในการสู้บอสอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละครับ จะมีอยู่แค่สองสามครั้งจริงๆที่ผมเคย summon มา ซึ่งข้อดีข้อเสียของการ summon ข้อดีอย่างแรกเลยคือไม่เหงา ปกติเวลาเราอยู่ในดันคนเดียว เวลาเราต่อสู้คนเดียวเงี้ย มันจะรู้สึกเหงา วังเวง กังวล แต่พอเรามีเพื่อนมาช่วย ความเหงา ความกังวลพวกนั้นน่ะ มันจะหายไปเลย เพราะว่าเรามากับเพื่อนไง นั่นแหละ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะทำให้ monster บริเวณนั้นน่ะอึดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้อึดขึ้นขนาดนั้นหรอกครับ monster ตัวหนึ่งผมตีประมาณสามทีตายอย่างเงี้ย พอ summon เพื่อนมาช่วยก็อาจจะเปลี่ยนจากสามทีเป็นสี่ทีแทน มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นน่ะ คือผมไม่รู้ว่ายิ่งเรา summon คนมากขึ้น บอสกับลูกน้องมันก็จะยิ่งอึดขึ้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเคย summon มาแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง เออ เคย summon มาแค่ไม่กี่ครั้งจริงๆ แล้ว summon แต่ละครั้งก็แค่คนเดียวเท่านั้นน่ะ อีกหนึ่งสิ่งเลยคือการเจอ player บุกเกม คือเนี้ยไม่ค่อยเจอบ่อยหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าเกมเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เพราะงั้นการที่เราเจอแบบ player มาบุกมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือการที่เราถูกส่งไปที่โลกอื่น คือเนี่ยเป็นจุดที่ผมไม่เข้าใจนะ ยันผมเล่นจบแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจว่าการที่เราถูกส่งไปที่โลกอื่นเนี่ย เราต้องทำอะไรกันแน่ คือบางครั้งผมรู้ ผมถูกส่งไปเพื่อไปคุ้มกันคนคนหนึ่ง ผมเข้าใจ แต่บางครั้งผมถูกส่งไป แล้วผมไปทำอะไรต่อ ผมไปตีคนคนนั้นก็ไม่ได้ ไปช่วยคนคนนั้นตีมอนก็ไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้เลย คือผมไม่รู้ว่าการถูกส่งไปเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง คือทางเดียวที่จะรู้ได้คือต้องไปหาข้อมูลใน Google นั่นแหละ เออ สิ่งสุดท้ายที่ผมได้เรียนรู้จาก Dark Souls จริงๆ ก็คือการกระทำของเราที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ คือในเกมเนี้ยเอาตรงเลยนะ เราสามารถตีใครก็ได้ รวมถึงตีคนที่อัพเลเวลให้เราก็น่าจะได้เหมือนกัน มั้ง ผมไม่เคยลองนะ แต่คือผมได้ยินว่ามันสามารถทำได้ แต่ผมเคยตี เอ็น พี ซี อยู่แค่ตัวหนึ่งจริงๆ แล้วผมคิดว่าถ้าผมตีไปแล้วผมแพ้มันเนี่ย ก็กลับมาเกิดใหม่ แล้วก็กลับสู่ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าการทำอะไรที่เราทำไปแล้ว เราแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าเราเป็นศัตรูกับคนคนนี้แล้ว เราก็ต้องสู้กับมันจนกว่าเราจะฆ่ามันได้ เพราะถ้าเกิดเราโดนมันฆ่า เราก็จะเกิดใหม่ แล้วก็ต้องไปสู้กับมันอีกรอบไปเรื่อยๆ ก็คือเกมนี้มันเป็นเกมแบบเรียลไทม์ตลอดเวลา เช่นเราอยากจะแลกของไอเทมชิ้นนี้ แต่ว่าเราดันเผลอไปแลกไอเทมชิ้นนี้มาแล้ว เราก็ไม่สามารถโหลดเกมเพื่อที่จะมาแลกใหม่ได้ เพราะว่าเกมมันดำเนินไปเรื่อยๆ ก็คือมันสอนให้เราเรียนรู้ว่าการกระทำทุกอย่างที่เราทำไปอ่ะ เราแก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะงั้นทางที่ดีที่สุดคือการคิดก่อนทำ อันนี้คือให้ข้อคิดเลยเนี่ย โดยรวมๆแล้ว Dark Souls สาม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของมันอาจจะมีความเข้าถึงยาก แต่ถ้าเกิดคุณเป็นพวกที่ชอบการสำรวจ การออกผจญภัย อะไรพวกเนี้ย ก็มันก็คงไม่ใช่ข้อเสียสำหรับคุณ แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะระวังก็คงจะเป็นเรื่องของความยากที่ผมเพิ่งบอกไป ก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกที่ชอบโหดๆ ยากๆ อะไรพวกนี้ เกมนี้ก็จะตอบโจทย์คุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบง่ายๆ สบายๆ ก็เกมนี้อาจจะต้องมองข้ามไปเลย เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ครับผม ถือว่าไม่ดีและก็ไม่ได้แย่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมซีรีส์นี้มาก่อน ถือว่าน่าประทับใจพอสมควร แล้วก็ทรมานมากด้วย และคลิปนี้คงจะหมดเพียงเท่านี้ ก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรขัดใจก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แล้วถ้าเกิดผมพูดมึนงงก็ขออภัยเหมือนกัน โอเคผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เอาไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เกมหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวมารอติดตามกันต่อไปแล้วกันเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Enter key to accelerate. Ignition to run. It's About that time to try the truth. Stranger than the movies. Ignorance is not bliss. They say that we will.